วันนี้ผมมาสอนเรื่องของความรักและความกตัญญูนะครับ อย่างน้องลิซ่าเองเนี่ยเขารักประเทศไทยแล้วก็กตัญญูต่อประเทศไทย รักคนไทยแล้วก็ทำอะไรเพื่อคนไทยมากมาย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือเรื่องของการรักตัวเองครับ พวกเราเองต้องรักตัวเองเยอะๆการรักตัวเองเริ่มจากอะไรครับ เริ่มจากอันแรกคือไม่มีหนี้สินครับ อันที่สองคือพอกินพอใช้ อันที่สามคือไร้โศกโรคภัย อันที่สี่คือจิตใจเยือกเย็น นั้นกำลังจะบอกว่า step แรกคือไม่มีหนี้สิน จะเห็นว่าประเทศไทยตอนนี้หนี้สินครัวเรือนเราสูงเหลือเกิน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ งั้นอันแรกไม่มีหนี้สินมีก็ต้องรีบใช้หนี้ต้องปิดหนี้ให้หมดนะครับ นี่คือข้อแรกเลย ต่อมาพอกินพอใช้เขาเรียกว่าใช้อย่างพอเพียง มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น เก็บด้วยแล้วก็ใช้ด้วยไม่ใช่ใช้อย่างเดียวใช้เกินตัวไปเนี่ยก็ไม่ได้ละครับ อันต่อมาก็คือไร้โศกโรคภัยคือดูแลสุขภาพตัวเองตอนนี้เมื่อมีโรคแปลกๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายต้องดูแลตัวเองนะครับ สุดท้ายคือจิตใจเยือกเย็นก็แปลว่าทำอะไรต้องตั้งสติเยอะๆครับ เดี๋ยวนี้มันมีมีปัญหาอะไรหน่อยทัวร์ลง <laughs> มีปัญหาอะไรหน่อยทัวร์ลงตั้งสติเยอะๆนะครับอย่าไปด่าคนอื่นมากนะครับเขาบอกว่าทุกอย่างต้องใจเย็นๆนะครับนะใจเย็นเวลามีปัญหาพวกนี้นะตั้งสติหายใจลึกๆนะครับนะไม่ใช่ไปถึงอะไรก็ด่าแรงนะเราต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าไม่งั้นสังคมเราคงไม่น่าอยู่นะครับอย่าลืมนะครับไม่มีหนี้สินพอกินพอใช้ไร้โศกโรคภัยแล้วก็จิตใจเยือกเย็น อันนี้เขาเรียกว่ารักตัวเองครับนะรักตัวเองเยอะๆแล้วตัวเองก็จะมีความสุขมากๆครับผมเชื่อว่าพวกเราทำแบบนี้จะมีความสุขมากๆครับ